วันนี้แพรจะพาทุกคนไปกินบุฟเฟ่อาหารแบบ fine dining ใจกลางเมืองที่ทุกเมนูสามารถสั่งกินได้ไม่อั้น และเมนูอาหารเขานะคะ มีให้เลือกเป็นร้อยกว่ารายการ ซึ่งบุฟเฟ่ร้านเนี้ยต้องจองก่อนไปทานนะคะ ราคาเริ่มต้นพันกว่าบาทมี พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า กับ พันหกร้อยเก้าสิบเก้า ร้านชื่อว่า Copper Beyond Buffet แพรมาทานที่ตึกเกษร อมรินทร์ซึ่งสาขาเนี้ยเขาออกเมนูใหม่ สิบเจ็ด อย่างค่ะ เมนูแรกแพรจัดเป็นริโซนี่ปลาหมึกสดและซอสเนยมะเขือเทศริโซนี่นะคะจะเป็นพาสต้าทรงเมล็ดข้าวผัดกับซอสครีมเลมอน ส่วนปลาหมึกข้างบนนะคะ burn ไฟมาหอมมากเนื้อเด้งดีค่ะ เมนูต่อมานะคะเป็นสปาเกตตินี่เห็ดพอร์ชินี่แยมหัวหอมไอเบริโกแฮม ตัวเส้นสปาเกตตินี่นะคะจะเหมือนพาสต้า angel hair เป็นเส้นเล็ก ผัดกับซอสครีมเห็ดผสมกับแยมหัวหอม แล้วก็ใส่มะเขือเทศ รสชาติมันเค็มอมเปรี้ยว เนื้อเห็ดนุ่มดีค่ะ ถ้วยต่อมานะคะเป็นคัสตาร์ดชีสเปโกริโน่ค่ะ ตัวนี้จะรสชาติออกมันๆเค็มๆเนื้อเด้ง ข้างบนใส่เป็นซอสหน่อไม้ฝรั่งนะคะ แล้วก็ใส่หน่อไม้ฝรั่งจริงๆมาด้วย แล้วตัวโฟมเขาทำมาจากอากูรูล่า rocket เป็นโฟมสลัดผักนะคะทุกคนออกเขียวๆ ตัดกันดีกับความเค็มมันข้างล่างจานต่อมาแพรชอบนะคะ create ดีปนฟิวชั่นนะคะ เขาเอาเนื้อวากิวมาทำเป็นเนื้อม้วนโรลาเดนค่ะ ข้างในห่อด้วยข้าว ข้างนอกเป็นซอสแกงกะหรี่ญี่ปุ่น และ top ด้วยเห็ดเข็มทองทอดกรอบๆอันนี้แพรเบิ้ลหลายจานเลยค่ะชอบมาก เมนูต่อมานะคะ เป็นวากิวแฮมเบอร์กซอสแกงกะหรี่ญี่ปุ่น top ไข่ออนเซนตัวเนี้ยเนื้อข้างในฉ่ำจุยซี่มากๆค่ะทุกคน เวลากินนะคะ กินคู่กับซอสแกงกะหรี่ แล้วก็จุ่มกับไข่ออนเซนแบบนี้ฟินสุดๆ หรือว่าจะเอามากินคู่กับข้าวแบบนี้ก็ได้นะคะ ตัวซอสชีสข้างบนจะมีความเค็มนิดๆ แล้วก็มีกลิ่นหอมของปลาแห้งค่ะคำต่อมานะคะ ชื่อกุงกังมากิหอยเชลล์ฮอกไกโดครีมทัฟเฟิลข้าวโพดหวาน ตัว sphere ข้างบนอ่ะอารมณ์เหมือนซุปข้าวโพดค่ะทุกคน ข้างในตอนเคี้ยวจะได้กลิ่นหอมครีมทัฟเฟิล เมนูต่อมานะคะเขาเอากุ้งอาร์เจนตินามาทำเป็นทาท่ารสชาติอมเปรี้ยวผสมกับแอปเปิลเขียวแบบกรอบๆค่ะ ข้างล่างจะเป็นซุปถั่วลันเตาเย็นๆ แล้วตอนกินเขาจะมีโฟมวาซาบิมาให้ตัดรสนะคะ ถัดมานะคะเป็นอินานิวะอุด้งเย็นเสิร์ฟมาคู่กับกุ้งเทมปุระ ซึ่งอินานิวะนะคะเขาจะใส่ซอสมาให้ค่ะ ตัวเนี้ยเส้นเหนียวนุ่มมากทุกคน เสิร์ฟมาแบบเย็นเจี๊ยบ น้ำซอสรสชาติจะออกเค็มนิดมีความเปรี้ยวสดชื่น กุ้งเทมปุระแป้งกรอบดี ตัวต่อมานะคะเขาเอาปลากระพง wet age ไปห่อมูสกุ้งแล้วนึ่งค่ะ ตอนเคี้ยวจะได้ทั้งกลิ่นหอมของเนื้อปลานุ่มแน่นแล้วก็มีกลิ่นกุ้ง ตัดกับครีมเห็ดพอร์ชินี่แล้วก็หนังปลากรอบๆส่วนอันนี้นะคะเป็นกุ้งอาร์เจนตินา top ด้วยครีมโบนิโตะแล้วก็โทซาสุเจลลี่รสชาติอมเปรี้ยว ข้างล่างจะเป็นซุปข้าวโพดหวานค่ะทุกคน เนื้อกุ้งเด้งดีนะคะ กินแล้วสดชื่นดีค่ะ ส่วนจานนี้นะคะเป็นปลากระพง wet age ทาท่าอะโวคาโด รสชาติเหมือนกินต้มข่าไก่ แต่เขาเป็นเนื้อปลากระพงนิ่มๆแทนค่ะทุกคน เห็นสีจืดๆแบบนี้แต่จริงๆเผ็ดนะคะ มันจะมีความเผ็ดปลายลิ้นเพราะที่ร้านเขาจะใส่เป็นนมเสือที่เป็นเหมือนน้ำหมักสไตล์เปรูเข้าไปด้วยค่ะ ใครไม่กินเผ็ดอาจจะต้องระวังนิดนึง ส่วนอันนี้นะคะเป็นปลากระพง wet age ห่อด้วยครีมชีสผสมกับน้ำผึ้งค่ะ ตอนเคี้ยวมันจะมีความนุ่มๆมันๆครีมๆนะคะ ซึ่งในจานนะคะเขาจะใส่องุ่นรสชาติหวานอมเปรี้ยวมาให้กินตัดกันด้วยค่ะคำต่อมาเป็นฮามาจิซูชิโร่เขาจะเอาเนื้อปลาไปห่อข้าวปรุงรสนะคะ เวลากินให้คลุกกับน้ำซอสในถ้วยก่อน ข้างบนจะมีวาซาบิกับขิง ตัวน้ำซอสก็จะเป็น essence มะเขือเทศผสมกับมะกอกรสชาติเปรี้ยวหวานเค็ม ตัวต่อมานะคะ อร่อยมากเป็นปูนิ่มทอด top ด้วยซัลซ่ามะม่วงอะโวคาโดแล้วก็ข้าวญี่ปุ่น ตัวซอสสีส้มเขาจะเป็นซอสเผ็ดสไตล์เกาหลีนะคะ ซึ่งจานนี้ปูนิ่มทอดมากรอบดีนะคะ แนะนำให้รีบกินตัวซัลซ่ามะม่วงนะคะ มีความหวานฉ่ำอมเปรี้ยวแล้วก็มีรสชาติเผ็ดนิดๆจากตัวซอสข้างล่างกินเพลินดีค่ะ ส่วนจานนี้นะคะ เป็นข้าวโพดย่างสไตล์เกาหลีหนึ่งที่ได้ สอง ชิ้น เขาจะเอาข้าวโพดหวานนะคะ ไปผ่านแบบ corn rib ย่างเตาถ่านแล้วก็ทาซอส spicy mayo ข้างบนเขาจะโรยชีสเปโกริโนกับชีสลมควันมาให้ด้วยนะคะ และรอบนี้มีไอศครีมรสชาติใหม่ด้วยค่ะทุกคน ซึ่งตัวแรกที่แพรสั่งนะคะ เป็นรสพิสตาชิโอ ตัวนี้รสชาติเขาจะออกมันๆ มีความถั่ว ส่วนอีกรสชาติหนึ่งนะคะ เป็นรสทีรามิสุมาแบบถูกต้อง ในเนื้อไอศครีมนะคะ มี lady finger แทรกอยู่ด้วยค่ะ ไม่ได้มาแค่สีหรือกลิ่นนะคะทุกคน ซึ่งรสทีรามิสุนะคะ กินเปล่าๆก็ฟินแล้วค่ะ แต่รสพิสตาชิโอแนะนำให้กินคู่กับช็อกโกแลตลาวาค่ะทุกคน ได้ feel เหมือนช็อกโกแลตดูไบขาดแค่เส้นคูนาฟ้ากรอบๆแต่แค่นี้ก็ฟินแล้วค่ะ และวันที่แพรมากินนะคะเขามีไอเบริโกแฮมที่เป็นแฮมขาหมูดำสเปนเสิร์ฟมาคู่กับเมลอนด้วยค่ะ ตัวนี้สั่งกินได้ไม่อั้น แต่จะเสิร์ฟเฉพาะวันศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้วก็จันทร์เท่านั้นนะคะ รวมทั้งวันหยุดนักขัตฤกษ์ก็เสิร์ฟ และนอกจากเมนูใหม่ที่รีวิวนะคะพวกเมนูเก่าๆของที่ร้านนะคะ ก็ยังมีครบนะคะทุกคน ทุกอย่างสามารถสั่งกินได้ไม่อั้นเลยค่ะ นั่งกินได้ทั้งหมด สอง ชั่วโมง อย่างส่วนตัวนะคะแพรชอบกินก๋วยเตี๋ยวเรือซุปทัฟเฟิลยิ่งเอาซุปทัฟเฟิลนะคะมากินคู่กับครัวซองแบบนี้ก็ฟิน ส่วนสาขาเนี้ยแอบมีเมนูตำเส้นเล็กด้วย แต่ต้องไปบอกพนักงานเอานะคะ เป็นเมนูลับค่ะทุกคน ลองไปทานกันดูนะคะ